สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่เสือพาตลอนเรามาเฉพาะกิจที่วัดธรรมิกราชนะคะ เอ่อเราจะพูดให้ฟังว่าทำไมเรามาถึงที่วัดนี้ ตอนแรกเราจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ทางแล้วเราเปิด Google Search มา เอ่อ Google บอกให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาเข้ามาที่นี่ก็ก็งงนะคะสองคนเนี่ยทำหน้างงเอ๊ะ
ไม่เคยเข้ามา
มันมีรถนักท่องเที่ยวเยอะจังอะไรเงี้ย ลองเข้าไปดูไหม เออแล้วก็ ขับรถเข้ามาก็เลยวนมาเรื่อยๆว่าเอ้าทำไมทำไม Google ก็พาเรามาที่นี่ คือไม่รู้เลยค่ะว่าว่าที่เนี่ยคือวัดอะไร พอเราเข้ามา โอ้โห รู้สึกว่าแบบ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาเรามาจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่สวยมาก
สวยจริงๆค่ะ
คือเป็นวัดเก่าก่อนสมัยพระนเรศวรอีกค่ะ เป็นวัดเก่าก่อนก่อนสมัยพระนเรศวรอีกนะคะ เอ่อใครจะมาอยุธยาฝากมาที่วัดธรรมิกราชนะคะ สวยมากๆเลย โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์พามาจริงๆเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พามาจริงๆ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
<laughs> เคยแต่ขี่รถผ่านนะ
ใช่สวยมาก
มันถึงไม่เคยมาถ่ายรอบๆ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูว่า สวยขนาดไหนนะคะ วันนี้พี่เสือพาตลอดกับน้อง พามาไหว้พระวัดธรรมิกราชนะคะ เดิน เมืองเก่ามากๆเลยนะคะ อันนี้น้องจะทำบุญ เอ่อหล่อเทียน หล่อเทียนนะคะ ปีเริ่มปี เออ อ่าไปหยอดอ่ะ เออหยอดลงไปเลย
เชิญทุกท่านเลยเชิญทุกท่านเลยพร้อมๆกัน
นั่นแหละสาธุ ไปเรากราบหลวงพ่อพระใหญ่ข้างใน
พญาองค์นี้ก็เป็นพระประธาน ปูนปั้นในสมัยอยุธยาตอนต้นห้าร้อยกว่าปีแต่ก็เกิดที่น่าเสียดายเพราะว่า
เราพาเข้ามาข้างในนะคะ
เกิดความชื้นแล้วก็เสียหายไปตามเวลาทางวัดก็เลยตั้งบาตรลูกนี้ซึ่งเป็นบุญกฐินสามัคคีของทางวัดทอดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาตามกำลังศรัทธาเนาะส่วนเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทก็รับหลวงพ่อนางพญาด้วยผงรุ่นแรกสิบปีไปบูชากันทุกบาททุกปัจจัยสำเร็จได้กับพระญาติโยมสาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพปัสสินิจังวิวัจเยสัพพะพระนางสัพพะราพังพระวันตุเต
ตั้งเหรียญนะ
อาเจริญพรใจอะไรจากไม่ว่าจะภาพหรือตามกำลังศรัทธาก็ใส่เอาอาจเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยก็รับหลวงพ่อนางพญาสิบปีไปบูชากัน
ตั้งได้ไหม ตั้ง ตั้งได้ด้วยไหน เออ
ทุกบาทปัจจัยก็สำเร็จได้ก็พระญาติโยมนะ
ตั้งได้จริงด้วย ไป
จะเอาเอาลงลง
จาก
ดอกไม้เดินตรงไปจ้ะ
ลงมาเดินตรงไปหลวงพ่อบอก
เจ้าภาพหนึ่งกอง
โอ้ ปางไสยานะคะหลวงพ่อปางไสยา
รอตัวนะรอตัว
องค์หลวงพ่อ
กำลังตาตามกำลังตาโอ้
อ๋อเราจะกราบองค์หลวงพ่อกันนะคะ
เอาไป
แล้วเรากราบ
ไปเกิดเรียนต้อง
นั่งกราบตรงเนี้ย กราบเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ วัดนี้ค่อนข้างเก่ามากเลยนะคะห้าร้อยกว่าปีนะคะ องค์หลวงพ่อสมัยแต่ก่อน ก็นี้ องค์หลวงพ่อมีความงดงามมากเลยนะคะนี่คือพระเศียรของพระองค์ อ๋อพื้นที่ค่อนข้างเล็กนะคะ เสือจะพยายามถ่ายให้เห็น
วารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะคะขอโชคขอลาภแล้ว
ภิกขุสังโฆ อิมา
ป้าบอกว่าได้กับทุกคนนะคะ
นิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ
ไปเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
อื ม
ทีฆรัตตัง
อันนี้ของถวายสมเด็จพระนเรศวรข้างในนะคะ ไก่ ไปไหว้พระก็ว่าหล่อแอะ ติ๊กเข้ามา ไป พี่เสือพามากราบพระนเรศวรที่วัดธรรมิกราชนะคะ
อ้าวเราไม่มีธูปเทียน
ไอ้นายบูชาข้างหลังเพราะว่าเรากราบก็ได้ โอ้โหดูของแก้บนดิ เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนที่มาบนน่าจะได้เกือบทั้งหมดนะคะ ดูดูไก่เยอะมากเลย ซุ้มดอกไม้ก็สวยมาก
ไป
ไป
จะได้ไหม
ไป ไม่เป็นไรค่ะ
ร้อน
แดดค่อนข้างร้อนนะ นี่น่าจะเป็น สวยมากมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่เสือให้ดูรอบๆว่าสวยขนาดไหน ไหนทำบุญหลังคาไหม
น้องเขาเป็นเจ้าภาพซ่อมแซมหลังคาพระอุโบสถจ้า
ครับซ่อมแซมเดี๋ยวลงมาค่อยทำก็ได้ค่ะ
เขียนกระเบื้องทำบุญกันนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้คือวัด เป็นวัดเก่าโบสถ์เก่าใช่ไหมคะ
วิหารหลวง
วิหารหลวงตั้งแต่สมัยพระนเรศวร
ก่อน
ก่อนพระนเรศวรนี่คะ โอ้ อันนี้เป็นวิหารเก่านะคะป้าบอกแต่ก่อนสมัยพระนเรศวรอีกนะคะ
บุญเขียนกระเบื้องกันจ้าเป็นละยี่สิบบาทจ้า
กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะคะ
ทำบุญเขียนกระเบื้องกันนะจ๊ะแผ่นละยี่สิบบาทนะคะ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพซ่อมแซมหลังคาพระอุโบสถนะจ๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นเสา นานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้าไปดูข้างในวัดว่า จะสวยงามขนาดไหนนะคะ อเจ้าเร็ว เราจะพาขึ้นไป รอแม่หญิง
เขียนกระเบื้องจ้าแผ่นละยี่สิบบาทนะคะ เป็นเจ้าภาพซ่อมแซมหลังคาโบสถ์จ้า
อ่าไป ว้าว อันนี้คือโบสถ์เก่านะคะทุกคน มันราคาหายหมดแล้ว แต่ก็ยังเหลือ อ่า โบราณสถานให้เรายังเห็นอยู่ ไป อืม องค์พระน่าจะทำใหม่นะคะ แต่โบสถ์เป็นของเก่า เรามาไหว้หลวงพ่อขาวนะคะ อายุ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ก่อนกรุงศรีอยุธยาอีกนะคะ
จางคุณจากกระถางมา
เรามากราบขอพรหลวงพ่อขาวกันนะคะ เน่าเน่า ไป กลับบ้านกันไปยังไงกันจ้า
ได้นะคะ คุณเก่งก็เพื่อนกันลูกแผ่นละยี่สิบบาทจ้า
ไปเดินเลยค่ะ
ได้ได้ค่ะ โมทนาบุญนะจ๊ะ
วงนอก
อ๋อหนูเอาไปเอาออก